ก่อนดูกดติดตามกด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้คนหิวนะครับสวัสดีครับผม อ่าตอนนี้นะครับกำลังเดินทางนะครับเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์นะครับพอดีว่า มื้อเช้านี่ครับผมไปไฮ่เนาะไปกรีดยางนะครับไปกรีดยางตอนเช้าเลยนะครับ ก็เลยช่วงพักเบรกครับเห็นโฆษณาพิซซ่านะครับบ่รู้ว่าเป็นเขาจะเปิดตัวมาโดนไปแต่ว่า คืออยากบักคักเลยครับแบบหิวขึ้นมาทันทีเลยช่วงที่แบบ เอ่อ ทำงานมีเมื่อยเนาะมันหิวหยังแบบ หิวชนิดที่แบบอยากกินแห้งนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับขับรถเข้ามาในเมืองนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อพิซซ่านะครับอยากกินแห้งนะครับ แต่ว่าสิคือซื้อกลับไปกินบ้านครับเพราะว่าอ่าบ่กล้ากินผู้เดียวคือกันนะครับอยากกินบ่เบิดนะครับเดี๋ยวสิซื้อไปสู่ครอบครัวกินน้ำนะครับเดี๋ยวสิกินสิกินนาอีหยังนะครับกินอ่ารสชาติใดนะครับกินมันจะมีหนาหนาหนากรอบหนาบางนะครับกับพิซซ่าที่เขาเฮ็ดออกมานะครับ แต่ว่าผมก็จำชื่อบ่ได้แต่ว่าผมเห็นหน้าตาแล้วเป็นเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ รีวิวให้เบิ่งนะครับว่า สมซื้อหน้าหยังผมกินหน้าหยังนะครับสมอยากบอนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ แล้วเราก็ได้ มาแล้วนะครับพิซซ่านะครับ ซื้อมาจากโลตัสกาฬสินธุ์นะครับเห็นไหมครับใจเอาบ่ อยากกินแห้งเดินทางเอาไปซื้อฮอดพูนเลยห่างแบบสี่สิบห้าสิบโลครับแต่เอาครับมาเบิ้งครับหนาให้อย่างเนาะ ไปอัน ไปเบิ้งหน้าเบอร์เกอร์พ็อกนะครับซุปเปอร์ดีลินะครับขนาดร่างนะครับถ้าจะแหงมาแน่นะครับมีซอสซอสมันเหมือนซอสมะเขือเทศ อันนี้ค็อกเทลซอสนะครับถ้าจะบอกว่าซอสอีของมันอ่ะอ่ามันเบิดมันเลยให้ตัวนี้ทีนี้ เรามาดูหน้าพิซซ่าแต่เดี๋ยวก่อนก่อนดูกดติดตามกด subscribe ให้ผมก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแทน
ว้าว
ว้าวนี่คือเบอร์เกอร์พ็อกนะครับ จะเป็นยังไง กินตัวครับบานี้ นะครับเนาะ หอมครับหอมหอม สมอยาก มันสิแสบสมอยากบ่ครับเดี๋ยวซิมึงก่อน มันนอกอยากกินพิซซ่าครับพี่น้อง อยู่ในไฮยาง ปันได ก็มันต้องชิมร้านเนี้ย ก็ดูเขาเขาเป็นไง กินค็อกเทลครับ แซ่บครับพี่น้อง โอเคครับ รสชาติใช้ได้นะครับแซ่บนะครับโรยซอสมะเขือเทศแล้วก็จิ้ม ค็อกเทลซอสลงไปนะครับ รสรสชาติอร่อยเลยนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินพิซซ่าก่อนเพราะว่าหิวแห้งนะครับเนาะ อ่า แต่ว่าก่อนปิดคลิปนะครับเหมือนเดิมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนั้นไปด้วยครับเด้อครับไม่กินน้ำมันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ